ครับสวัสดีครับวันนี้ให้ดู หนึ่งเคสนะครับก่อนนอนนะครับใครยังไม่นอนนะครับ ใครเป็นคนนอนดึกนอนไม่ค่อยหลับนะครับมาดูคลิปนี้กัน ในเวลาตอนนี้ก็ 4 ทุ่มนะครับ 4 ทุ่มครึ่งครับ เคสนี้เพิ่งเสร็จลงมานะครับเนี่ยเมื่อกี้เลยนะครับเมื่อกี้เลยนะครับเมื่อกี้จริงๆนะครับเนี่ย ตอนนี้ก็กำลังเมคอัพอยู่นะครับ ให้เห็นการแต่งหน้านะครับสำหรับใครที่ อยากจะทำตาเสร็จแล้วอยากจะไปแต่งหน้าต่อ ก็แต่งได้เลยนะครับ นี่นะครับโอ้โหสวยจริงๆนะครับ วันนี้คนไข้มาค่อนข้างที่จะเขินอายนิดนึงนะครับจะติดใส่แมสให้นิดนึงนะครับสำหรับใครที่อยากรีวิวแต่ไม่อยากให้เห็นหน้าเต็มนะครับเดี๋ยวเราสามารถใส่แมสได้นะครับ สวยจริงๆครับ ให้ดูก่อนทำนะครับ คิวถือหน่อย
ได้ละ
อันนี้ปัญหาก่อนทำนะครับจะเป็นตาชั้นเดียวนะครับ นี่นะครับตาชั้นเดียวแบบไม่มีชั้นเลยนะครับ แล้วก็ ยัง เพิ่งทำเสร็จก็คือประมาณนี้เลยประมาณนี้จริงๆอันนี้คือสดๆเลยนะครับ ถ้าดูรูปก่อนทำเนี่ยจะมีเสื้อเหมือนกันแต่ว่ารูปเสื้อผมไม่ได้เอามาให้เนาะอันนี้ให้เห็นแค่นี้พอเพราะว่าคนไข้สะดวกให้เห็นแค่ประมาณนี้พอนะครับแต่ว่าอยากให้เห็นเคสหลังทำทันทีนะครับ แล้วก็เพิ่งลงมาเลยนะครับนี่ครับกระโปรงกระเป๋าพร้อมกลับบ้านแล้วครับ
<laughs> เดี๋ยวอาจารย์หลับตาให้หนูนิดนึงนะคะ
นี่ก็เมคอัพนะครับเว้นช่วงรอยแผลไว้นะครับอย่าให้โดนแผลนะครับช่างนะครับ แต่แผลที่นี่ค่อนข้างเล็กนะครับ นี่นะครับก็การแต่งหน้าคือเว้นขอบแผลไว้นะครับ แล้วก็ สามารถใช้ชีวิตได้ปกตินี่ให้ดูรอยแผลเลยนะครับเนี่ย
รอยเล็กมาก
ระวังโดนระวังแผล ระวังโดนแผลนะครับ อ๋อนี่นะครับเพิ่งทำเสร็จเมื่อกี้นะครับลืมตาดูหน่อยครับ โอ้โหสวยจริงๆเลยนะครับเนี่ย นะคนไข้บอกวันนี้จะไม่ค่อยพูดเขินเดี๋ยวผมพูดให้นะครับ
สำหรับใครที
แต่ติด่ไมค์ให้แล้วนะอยากพูดอะไรพูดได้เลยนะครับ
สำหรับใครที่ทำเสร็จแล้วอยากแต่งหน้าก็สามารถกรีดอายไลเนอร์ได้เลยนะคะ
นี่นะครับ กรีดกันให้ดูเลยนะครับ เอารูปก่อนทำอีกทีนึงเผื่อใครเข้ามาใหม่นะครับ
สักครู่นะคะ
นี่นะครับ
มีสายเข้า
ก่อนทำนะครับ เป็นตาชั้นเดียวนะครับชั้นเดียวจริงๆนะครับ
เดี๋ยวอาจารย์มองบนให้หนูนิดนึงนะคะ
มีคนถามราคามาครับราคาตอนนี้แอดมินที่ตอบไปกลับบ้านไปแล้วใครรู้ราคาบ้างครับ
อ๋อนี่ต้องส่งรูปมาประเมินนะครับ
ส่งรูปมาประเมินนะครับ
เพราะแต่ละเคสราคาไม่เท่ากัน
แต่ละเคสราคาไม่เท่ากันราคานี่ผมบอกตรงๆผมไม่กล้าพูดเลย เพราะผมว่าแต่ละคนเนี่ยราความ
ใช่ ลักษณะตาไม่เหมือนกัน
ใช่ นี่นะครับ สวยมากเลยครับ
เราก็จะมากรีดอายไลเนอร์กันนะคะ
ผมมันมืดๆ อ้าวเหรอ
อาจารย์หลับตาให้หนูนิดนึงนะคะหนูขออนุญาต
อืม อืม ไม่มีอ่ะ
ก็ iPhone เหรอ
อืมใช่ใช่
อ๋อ
ในช่างก็สั่นไม่กลัวโดนแผล อาจารย์ลืมตานิดนึงค่ะ จะหลับตานะคะ
มีคนบอกว่าอยากทำตาสวยค่ะ ไปทำกับน้องมีการชักชวนพวกเพื่อนๆมาด้วยนะครับมีการแท็กรายชื่อมาผมแนะนำนะครับมานี่จะสวยอย่างนี้เลยนะครับ
ลืมตานะคะ
แผลจะเล็กนิดหน่อยนะครับหลายคนบอกว่าทำไมแผลเล็กจังอยากได้แผลใหญ่เชิญที่อื่นครับที่นี่ไม่มีครับที่นี่แผลเล็กครับ
อืม เพราะเทคนิคที่นี่
กรีดสั้นครับ ให้เขาคนไข้เพิ่งเสร็จนะครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยวค่อยคุยเขานะครับค่อนข้างตื่นเต้นนะครับ
คนไข้จะคุยหรือเปล่า
คนไข้บอกกลัวกล้องมากเลยครับ นี่นะครับ ให้ดูนะครับหลังทำทันทีนะครับ นี่คือกรีดไปยังไม่เสร็จนะครับเฮ้ยกรีดช่างกรีดอย่างนี้เลยครับเนี่ย
ใช่ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะเติมข้างในนิดนึง
เฮ้ยแต่งหน้าเลยเหรอ
อืม
ใช่ค่ะ
เราไม่เว้นไว้หน่อยเหรอ คือสำหรับใครที่อยากทำตาแล้วก็ แต่งหน้าได้เลยนะครับ
ใช่ค่ะ
ฝั่งตาฝั่งด้านซ้ายนะครับกรีดไปแล้วนะครับ
เดี๋ยวอาจารย์มองบนให้หนูนิดนึงนะคะจะเคืองๆนิดนึงนะคะน้องขอกรีดข้างในให้นิดนึง
นี่นะครับ โชว์กันอุ้ยระวัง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 
ลบรอยนิดนึงนะคะ
นะครับแต่งหน้าได้เลยนะครับ เว้นแผลที่ขอบตาไว้นะครับ
นี่ค่ะก็จะเนียนๆเลยค่ะ
อืม
นี่นะครับ
ใช่
โอ้โห
เปรียบเทียบอีกกับอีกฝั่งนึงไม่รู้ขอโทษนะคะใช่
นี่อีกฝั่งหนึ่งไม่ได้กรีดนะครับ
โทษค่ะ โทษค่ะตากล้อง อาจารย์ลืมตานิดนึงค่ะ มองบนนิดนึงนะคะ
จริงๆนี่ถ้าไม่แต่งก็สวยแล้วนะผมว่านะ
ใช่
แต่งแล้วก็สวยขึ้น
เก็บขอบ
แต่งจัดเต็มก่อนอาบน้ำใช่ไหม
ใช่หลับตานิดนึงค่ะ
เดี๋ยวไปเที่ยวต่อครับเห็นมีกระซิบมาว่าเดี๋ยวไปเที่ยวต่อเลย
ไปเที่ยวค่ะ
มีการแต่งหน้าให้นิดนึงนะครับ
อืม
อันนี้มีคนบอกว่าอย่าเพิ่งแต่งมากเลยนะครับแต่งนิดๆพอนี่แต่งนิดๆใช่ไหมครับเนี่ยน่าจะนิดเดียวพอครับผม
ใช่ค่ะนิดเดียวค่ะ ลืมตาค่ะ
สามารถ แต่งตาได้นะครับ
น่าจะพอละ
หลับตานิดนึงนะคะหลับตานิดนึง อาจารย์ลืมตานะคะลืมตาไว้นะคะ
โอ้โหสวยเลยอ่ะ ดีงาม ดีงามครับ
โอเค
นี่นะครับโอ้โห สดๆเลยนะครับเนี่ย แสบตาไหมครับ <laughs> โทษที ไม่แสบตาเพราะอายไลเนอร์ไหม นี่นะครับเพิ่งทำเสร็จ เมื่อกี้เลยนะครับผม
อืมสวย
แสบตาไฟ
แสบตาไฟนะครับ
วันนะพี่นะ
เป็นไงบ้างครับเมื่อกี้ทำเสร็จเลย
เรียบร้อยค่ะเสร็จแล้ว
เพิ่งทำเสร็จเมื่อกี้ใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เจ็บไหมคะ
ไม่เจ็บเลย
ไหนดูรูปก่อนทำหน่อย ฝากถือหน่อยครับฝากถือหน่อยครับตอนนี้ โอ้โหนี่นะครับ
อื ม
จ้ะ
เดี๋ยวขึ้นมานิดนึงขึ้นมานิดนึง นี่นะครับ ก่อนทำนะครับ มีปัญหาตาชั้นเดียวใช่ไหมครับ
ค่ะตาชั้นเดียว
แต่งหน้ายาก กรีด
ตาตกด้วยค่ะ
เออใช่
อายไลเนอร์ยาก
หางตา ใช่ค่ะ
แล้วตอนนี้กรีดแล้วเป็นไงครับ เห็นหน้าตัวเองครับเนี่ย
อืม ยังเลยค่ะ
อ่า
ดูหน่อยดูหน่อย
จบ
กระจกอยู่ไหน
กระจกอยู่ไหนนี่ไงหันหน้าทางซ้ายเจอกระจกเลย
อ๋อนี่ก็ได้โอ้
ซ้ายเลยค่ะ อ๋อ
อ๋อ
โอเค
โอเคไหมครับชอบไหมครับ
สวยค่ะ
โอ้โห
ชอบไหมคะ
สวยมาก
สวยจริงๆครับเคสนี้เพิ่งทำเสร็จเมื่อสักครู่เนี่ยแล้วก็ แต่งหน้าแต่งตาให้ดูได้เลยนะครับ อันนี้นะครับก่อนทำนะครับ
อาจารย์ดูจากในนี้ก็ได้ค่ะ
อืมชอบค่ะ อืม เพิ่งเห็นเลยค่ะเนี่ย <laughs> ทำเสร็จ
โอ้โห สวยเลยไหมครับเนี่ย
โอเคชอบมากค่ะ
สำหรับใครที่อยากทำครับ
ติดต่อมาทางเพจธีรพร
ขายของหน่อยขายของหน่อย ดีไหมดีไหมทำได้ดีไหม
ดีค่ะสวยมากหน้าหายแก่แล้ว
จากหางตาตกนิด
ชอบตรงนี้ละ
แต่หาตาตกหน่อยๆนะครับตอนนี้ก็ขึ้นมา
เออตอนนี้ดูเด็กขึ้น
ดูดีขึ้นเยอะเลยนะครับ
ๆหวานขึ้น
แหมสุดยอดเลยนะครับเนี่ย โอเคเนาะ แล้วนี่จะไปไหนต่อครับเนี่ย
กลับบ้านละค่ะ
กลับบ้านแล้วครับ มาแต่งให้ดูเฉย
ใช่ค่ะ ลบให้ด้วยนะ
ได้เลยค่ะลบได้เลย
ลบในกรณีลบทำไง
ก็คือสามารถลบได้เลยอ่ะโอเค
ลบเลยลบเลย ลบให้ดูลบให้ดู
ลบไปดูอ่า
โอเคแต่งเลยลบเลย
ลบเลย
ให้ดูว่าแต่งหน้าได้แล้วก็ลบได้ นะครับในการสมมุติบางคนบอกว่าทำเสร็จแล้วบางคนแบบมาเคสเร็วไงบางคนแบบมาแต่เที่ยงเงี้ย
กลัว
เสร็จแล้วแล้วแบบไม่อยากกลับบ้านอยากไปเที่ยว ก็แต่งหน้าได้นะครับแต่ถ้าในกรณีที่จะลบออก
ลบออกได้เลยค่ะ
ได้เลยนะครับตอนนี้ทีมงานไปหายังลบอยู่ครับ <laughs> ไม่ใช่ ขอยังลบหน่อยครับขอยังลบ นี่นะครับค่อยๆแต้มออกนะครับ
อาจารย์หลับตานะคะ
ก็บริเวณแผลก็เว้นไว้นะครับ
ใช่ค่ะ มันจะอาจจะเข้าตาแสบๆนิดนึงนะคะอาจารย์
ให้ดูกันคร่าวๆนะครับผม นี่นะครับเช็ดออกแล้ว
อาจารย์ลืมตานิดนึงค่ะ
นี่คือขั้นตอนการเช็
ลบค่ะใช่
ลบออก
ดออกนะครับ
ลบง่ายมากค่ะ
ลบง่ายมากครับ
ตามรอยที่เขียนเลยค่ะ
ตามรอยที่เขียนนะครับอย่าให้โดนแผลพอนะครับความสามารถพิเศษของคุณนะครับ
<laughs> โทษนะคะ ใส่ไปนิดนึงค่ะ
นี่คือลบแล้วนะครับ
ตรงลืมตานะคะ เรียบร้อยค่ะ
เรียบร้อยแล้วครับนี่นะครับจะเป็นการ
อืมแต่งเสร็จแล้วลบออก
ใช่
ให้ดูเถอะว่าแต่งหน้าได้ลบได้นะครับ เดี๋ยวขอดูรูปก่อนทำอีกนิดนึงนะครับเผื่อใครมาใหม่นะครับ คอมเมนต์ขออนุญาตอ่านนิดนึงนะครับ ทำตาอย่างเดียว หรือคะราคารวมราคาเริ่มต้นนี่ผมไม่แน่ใจนะครับเดี๋ยวรบกวนช่วย add ไลน์หรือ inbox มาเลยนะครับ สวยเปลี่ยนไปราคาอายุเท่าไหร่ครับ คุณหมอที่ทำครับเป็นทีมแพทย์จากธีรพรคลินิกเลยนะครับผมสามารถส่งรูปมาประเมินได้แล้วทางทีมงานเราจะ จัดการเรื่องคุณหมอให้นะครับว่าจะคนไหนเหมาะกับการทำอะไรนะครับผม มีคำถามว่ากรีดหรือเย็บเป็นจุดคะอันนี้นี่จะเป็นเทคนิคการล็อกนะครับล็อกชั้นตานะครับ ล็อกข้างในนะครับแล้วก็รอยแผลก็จะ อยู่ได้นานเขาเรียกว่านะตาก็จะอยู่ได้นานอย่างเคสเมื่อวานเนี่ยทำไป20 ปีนะครับก็ไปหาย้อนดูได้นะครับ เป็นไงบ้างครับเห็นตาตัวเองแล้วตอนนี้
อืมถูกใจมาก
ถูกใจมาก
ค่ะ
ไม่เคยคิดว่าจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหม ไม่เคยคิดว่าชีวิตจะมีตาของฉัน วันนี้ก็มีแล้วนะครับผม
อ่า
โอ้ข้างนี้เหมือนจะตกๆด้วยนะครับเนี่ย
ใช่ แต่พอทำเสร็จแล้วก็ไม่ตกแล้ว
ตอนนี้ก็คือทำเสร็จ โห
เปลี่ยนไปคนละคนเลยเนาะ
สวยจริง
อื
สวยจริงสวยจริงสวยจริง
ม ใช่
เยอะมาก
ฝั่งนี้ดูฝั่งนี้
เปลี่ยนไปเยอะเลย
อืม
เคสนี้มีคนถามวางยาสลบหรือเปล่าไม่ได้วางใช่ไหม
ไม่ค่ะ
ไม่ได้วาง
รู้ตัวตลอด
ใช่ค่ะ
คุยกับหมอตลอด
ใช่
หมอร้องเพลงไหมครับ
<laughs>
นี่นะครับ เพิ่งทำเสร็จเมื่อกี้นะครับ โอ้โห ฝากบอกคนที่อยากทำหน่อยครับ
อืมไม่ต้องกลัวค่ะไม่เจ็บเลย
อืม
ชิล
ใช่ค่ะปกติเป็นคนขี้กลัวมาก
ครับ
อืมชิลมากค่ะวันนี้
โอเคครับผม ไม่กลัวคนไข้แล้วเพราะดึกแล้ว
ครับ
ตอนนี้ก็เป็นเวลาสี่ทุ่มครึ่งนะครับ
เช็ดเพิ่มให้นะคะ อาจารย์ลืม
ถ้าใครอยากจะรอดูเคสต่อไปนะครับผมไม่แน่ใจว่าจะมีหรือเปล่านะครับ ก็ ยังไม่นอนก็กดไลค์กดแชร์ไว้ก่อนนะครับรอติดตามนะครับใครยังไม่นอนแต่คนนอนไปแล้วเนี่ยสามารถมาดูย้อนหลังได้นะครับผม
ลืมตานะ
นี่นะกำลังล้างให้นิดนึงนะครับ เช็ดความสะอาดนะครับใต้ตานะครับ
เรียบร้อยค่ะเดี๋ยวหนูคลีนหน้าที่ลงแป้งให้ไหมคะหรือว่า
สวยมาก
ให้หนูคลีนให้เลยไหมคะ
ก็ดีค่ะกลับไปนอนได้เลย
นี่นะครับ
เดี๋ยวอาจารย์เปิดแมสให้หนูนิดนึงนะคะ
นี่
งั้นเดี๋ยว
อ๋อ
กลับไปเปิดอันนี้
<laughs> ค่อยคีนก็ได้ค่อยคีนที่บ้านค่อยคีนที่บ้านนะ
ไม่ค่ะกล้องตั้งอยู่ค่ะอาจารย์เขา
อ่ะ
กลัวกล้อง
เปิดให้ดูแค่ตานิดนึงค่ะ
ให้ดูแค่ตางั้นก่อนกลับส่งท้าย
ใช่ ก่อนกลับ ส่งท้ายนี่ค่ะ
ขออนุญาตเลยนะครับถือไว้อย่างนี้เลยเหรอครับเดี๋ยวผมถือเองก็ได้ครับ
โอเค
นี่นะครับก่อนทำนะครับ เมื่อประมาณทำตอนกี่โมงครับเนี่ย
โอ้น่าจะ2 ทุ่มมั้งคะ
ประมาณ
2-3 ทุ่ม
2-3 ทุ่ม นี่ครับตาเมื่อ 2-3 ทุ่มที่แล้วนะครับตอนนี้ก็
อันนี้ณจุดนี้
4 ทุ่มครึ่งครับเรียบร้อยแล้วนะครับ
ณ <laughs> เวลานี้
โอเคครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ